ประธานกลุ่มคืนความสุข นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ยื่นหนังสือถึงศูนย์ดำรงธรรมดำเนินการกับอาจารย์ที่ตกเป็นข่าวกรณีสแตมแลกเกรดที่มหาวิทยาลัยสั่งพักการสอนแล้วแต่ยังมาสอนตามปกติหวั่นกระทบชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย สองคนร้ายใช้ปืน เอ็ม สิบหก จ่อศีรษะพนักงานรถขนเงินสวมกุญแจมือชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำหนักสองบาทขณะจอดรถนั่งกินข้าวแกงร้านริมถนนฝั่งขาเข้าสัตหีบหน้าธนาคารอาคารสงเคราะห์ก่อนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีแจ้งตำรวจสกัดจับ เกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดหก ริกเตอร์ศูนย์กลางอยู่ลึกลงไปใต้ท้องทะเลห่างจากกรุงเอเธนส์ไปทางทิศใต้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรใกล้เกาะมิลอสแรงสั่นสะเทือนรู้สึกได้ในกรุงเอเธนส์ยังไม่มีรายงานความเสียหาย
และแยมตราดิวเบอร์รี่